สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวประตูชัย สู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้ลาวประตูชัยมาแล้ว มาแล้ว เป็นจังได๋ โชคหมานกันแน่บ่ ลาวประตูชัย มีติดลาวประตูชัยเนาะ เข้าจอเลยพี่น้องเนาะ อันแรกเข้าจอ ลาวประตูชัยเข้าเทิงสองอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เข้าจอนำ 20 เป็น 02 นะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 52 ได้ 58 รูด 5 รูด 2 ติดหมด ได้จอนำ ว่าจังได๋พี่น้อง ผู้ติดตามลาวประตูชัย ลาวสันติภาพ ลาวประชาชนลาว ลาวเอ็กต้า สี่ลาวเนาะพี่น้อง ได้สองลาวพี่น้อง แต่ว่าก็มีสามอย่างอยู่ มีสาม ได้สามรูดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สองลาวได้สามรูด เข้าสามอย่าง สองลาว ก็ทบทวนย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมู่บ้านเว้าสู่พี่น้องฟัง คือของหมู่บ้านนี่วันที่ ของมื้อเช้านี่ ว่าแม่นของหมู่บ้านนี่ วันที่ 19 มื้อนี้ละ ของมื้อนี้ละ แห่งมื้อเช้านี่ ลาวประตูชัย วันที่ 19 สิงหาคม 2566 จับคู่ มี 52 51 20 45 วิ่ง 52 เข้าทั้ง 5 ทั้ง 2 รูดเด้อพี่น้องเด้อ รูดติดหมดทั้ง 5 ทั้ง 2 ก็ได้ 58 นะพี่น้อง 158 กับ 20 กับ 20 นี่เป็น 02 พี่น้อง ได้จดจอนำ ผู้ใดเข้าจอก็สิได้สองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งล่างทั้งบน ลาวสันติภาพนี่ 54 90 92 78 วิ่ง 54 กลมเด่น 54 หลุดพี่น้อง หลุดไป ลาวสันติภาพ ประชาชนลาว จับคู่ 28 89 89 72 71 วิ่ง 28 กลมเด่น 28 ได้ 8 พี่น้อง ได้ 48 เนาะพี่น้องเนาะ เข้า 48 ลาวเอ็กต้า จับคู่ 38 90 73 29 วิ่ง 38 กลมเด่น 38 หลุดพี่น้อง เพราะว่าไปเข้าเจ็ดพุ้น ไปเข้าเจ็ดตัวรองพุ้น ได้ 71 ตัวรองพุ้น ผู้ใดก็สิบ่มาดอกติเนาะ ตัวสำรองเนาะ ไผก็บ่มาดอก ก็มาแต่ตัววิ่งตัวกลมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อ คันผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มักตัวใดจะก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่าน โปรดช่วยเบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ แล้วก็ว่า ตัวใดสมควรที่ซื้อ ตัวใดสมควรที่จัด ตัวใดสมควรที่จับที่จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่า สมควรที่จัด สมควรที่ผ่าน ให้พี่น้องเอาไปคิด ปู่ก็ให้เป็นแนวทางแล้ว คันเอาได้ถูกก็ถูกเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็สิไปจัดตัวผิดอยู่ บางคนก็จัดตัวถูก พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ก็ให้เป็นแนวทาง สี่รายการของลาวประตูชัยเนาะ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็รวยกันโลดเนาะพี่น้องเนาะ ได้โชคได้หมานกันโลด ไผตื่นขึ้นมาก็ได้ มื้อเช้านี่ก็ตื่นขึ้นมาก็สิได้กันโลดเนาะ สองอย่างเลย ไผสิหยุดก็หยุดเนาะ ไผสิต่อก็ต่อ แล้วแต่เอฟซีสิพิจารณาเอาเด้อ คันได้แล้วหยุดก็ได้ บ่เป็นหยัง อยู่กับดวงไผดวงมันนะพี่น้องเนาะ คันตามอาจสิหลุด คันได้ก็อาจสิหยุดได้ คันตามไปก็อาจตัวที่สอง รอบที่สองมาหลุดก็ได้นะพี่น้อง เพราะว่าเข้าสองรอบหนึ่งมันมาข้าม แล้วก็มาเข้า แล้วก็มาหลุด มันว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่เข้าสี่รอบเลยเด่นบ่ล่ะ มื้อวาน มื้อนี้หลุด มื้อนี้บ่เต็มที่ แต่ว่ามีตัวเจาะเอา บ่เว้าหลายยายห่างมา เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ลาวประตูชัยรอบแรก เข้ามาเบิ่ง เข้ามาจัดเลยพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัยรอบแรกจับคู่ 83 83 86 86 86 28 28 28 34 34 วิ่ง วิ่ง 83 83 83 วิ่ง วิ่ง 83 กลมเด่น 83 รอง 34 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ ภาพ สาวลาวสันติภาพ จับคู่ 75 75 80 80 02 02 30 30 วิ่ง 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 75 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 02 ประชาชนลาว ประชาชน ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 54 54 35 35 65 65 01 01 วิ่ง วิ่ง 54 54 กลมเด่น กลมเน้น 54 รอง 65 รอง 65 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็ก เอ็กต้า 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 จับคู่ 74 74 84 84 45 45 72 72 วิ่ง วิ่ง 74 ตรงกันเลยพี่น้องเอ้ย ตัวเจาะกับตัววิ่ง 74 วิ่ง กลมเด่น กลมเน้น 74 รอง 45 รอง 45 ปู่ขุน ปู่ขุน ขอปู่มาได้ละใส่นี้นะปู่เด้อ วันนั้นจั่งสิเอาคืนให้ยามใดมีพุ้นละ ถืกรางวัลที่ 1 มื้อใดได้มื้อนั้นล่ะ ปู่เอ้ย คันบ่ถืกก็บ่ได้ เงินที่ขอมาก็ถือว่าขอปู่มาใส่เนาะ ให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมนะเสียว ของปู่มาก็ได้ ให้ลูกหลานได้มีโชคมีลาภ หายเจ็บหายไข้เด้อ ขอปู่ อยู่นำปู่ก็ขอปู่นั่นนะ จั่งได้ใส่กันจั่งใดก็ได้ โอ้ เอาพี่น้อง มาเด้อบัดนี้เด้อ มาเบิ่งลาวประตูชัย ผู้ใดเข้ามาก็ได้ ขอปู่ให้แล้วล่ะว่า ให้เข้าให้แตก ให้ได้ใช้ได้สอย ขอเงินขอทองนำปู่คือ ให้ถืกเลขถืกเบอร์นี่ล่ะปู่ ให้บอกเลขพี่น้องถืกนี่ล่ะ ลาวประตูชัยพี่น้อง จับคู่กับ 83 86 28 34 83 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 รอง 34 ลาวสันติภาพ 75 80 02 03 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 02 ประชาชนลาว 45 35 56 01 วิ่ง 54 กลมเด่น 54 รอง 65 ลาวเอ็กซ์ตร้า 74 84 45 72 วิ่ง 74 กลมเด่น 74 รอง 45 เอ้าพี่น้อง มื้อนี้คือสิแตกสุรอบสุรอบอยู่ดอก เพราะว่าขอปู่แล้ว ให้ปู่ดลบันดาลให้แตกตั้งแต่นี้ต่อไป คือว่าขอเป็นเงินเป็นทอง ขอเงินขอทองนำปู่ละเด้ ปู่อาจสิประทานให้เนาะ สิได้ ถืกทุกรอบทุกรอบแล้วพี่น้อง บาดนี้ ขอปู่แล้วปู่ประทานให้อยู่ดอก เคยขอก็เพิ่นก็สิให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกศิษย์อยู่เพิ่น อยู่กับเพิ่น ขอเงินขอทองนำเพิ่นล่ะเดี๋ยวนี้ ขอเงินขอทองคือว่าถ้าผ่านแล้วก็คือเป็นเงินเป็นทอง ก็สิได้ค่าสมุดปากกาหน้า คันผ่าน คันเลขแตก คันแตกดีๆ เนาะ ก็เลยว่าเป็นขอเงินขอทองนำปู่นี่ล่ะ ให้ปู่ดลบันดาลให้ ให้แตกสุรอบสุรอบทุกรายการเด้อบาดนี้ พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกผู้ทุกคน เอฟซีทั้งหลาย ให้อยู่สุขสบาย เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สวัสดี